ว่าจะเหลือแค่ไหนพยากรณ์โรค
ที่ห้องประชุมพาขวัญโรงเรียนเทศบาล3สามัคคีวิทยาคาร อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีกรมการแพทย์ ร่วมกับเทศบาลนครอุบลราชธานี ได้จัดกิจกรรมโครงการประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านโรคมะเร็ง รอบรู้มะเร็งกับ UBCH ครั้งที่ 15 สิงหาคมเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งต่อมลูกหมากขึ้น โดยมีนายแพทย์เฉลิมพลชัยรัตน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี ร่วมด้วยนายประสบสารสมัคร รองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี นางอาภาเพ็ญธรรมนุ รักษาการแทนในฐานะรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขเทศบาลนครอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ประชาชน ร่วมในกิจกรรมเสวนาในหัวข้อ สิงหาคมเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งต่อมลูกหมาก โดยแพทย์หญิงอิสราพรแสงใสแก้ว แพทย์เฉพาะทางด้านเคมีบำบัด กิจกรรมประเมินคัดกรองความเสี่ยงโรคมะเร็ง นิทรรศการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งต่อมลูกหมาก บริการให้คำปรึกษาด้านโรคมะเร็ง บริการให้คำปรึกษาการตรวจสุขภาพ check up สาธิตการตรวจเต้านมด้วยตนเอง ให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเอง HPV DNA Test ฟรี ในสตรีอายุ 30-60 ปี โรคมะเร็งต่อมลูกหมากเป็นมะเร็งที่พบได้มากในชายไทย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ โดยสาเหตุของการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากยังไม่ชัดเจน แต่พบว่ามะเร็งต่อมลูกหมากมีความสัมพันธ์กับอาหาร ประวัติครอบครัว ที่โอกาสเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากจะสูงขึ้น หากมีญาติใกล้ชิด เช่น พ่อแม่พี่น้อง หรือลูกที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก หรือยีนที่เสี่ยงต่อมะเร็งเต้านม โรคอ้วน และเชื้อชาติ มีข้อมูลพบว่าประเทศในแถบยุโรป มีอุบัติการณ์ของมะเร็งต่อมลูกหมากสูงกว่าในเอเชียถึงเกือบ 5 เท่า แต่อย่างไรก็ตามคนเอเชียและคนไทยก็ไม่ควรมองข้ามโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนี้ ทั้งนี้เดือนสิงหาคมของทุกปีเป็นเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งต่อมลูกหมาก เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ ปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรค ตลอดจนสามารถดูแลสุขภาพของตนเองได้อย่างถูกต้อง โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีกรมการแพทย์ ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น
ครับก็วันนี้ก็เป็น วันดีอีกวันหนึ่งนะครับผมสำหรับโครงการประชาสัมพันธ์นะฮะถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านโรคมะเร็งนะครับรอบรู้กับมะเร็งกับ UBCH ครั้งที่ 15 เดือนสิงหาคมนะครับเป็นเดือนเขาเรียกว่าเดือน รณรงค์ต้านภัยมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เห็นความสำคัญ ถึงการที่จะทำอย่างไรให้เราบรรลุเป้าหมายที่เราจะพูดง่ายๆคือลบกับโรคมะเร็งจะทำอย่างไรเพื่อที่จะลดสถานการณ์ที่ตอนนี้เนี่ยโรคมะเร็งเนี่ย น่าจะเป็นโรคที่เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของประเทศไทย ตรงนี้เองเนี่ยก็เน้นจุดที่ว่าความสำคัญของการที่เราจะต่อสู้กับโรคมะเร็งที่สำคัญเนี่ยนะครับก็คงตั้งแต่ในเรื่องของการที่เราจะรณรงค์เรื่องของการสร้างองค์ความรู้นะครับในเรื่องของการป้องกันการส่งเสริมการคัดกรองนะครับถ่ายทอดให้ไปสู่ในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้าน ครอบครัวนะครับชุมชนนะครับรวมถึงอำเภอต่างๆนะฮะจุดนี้เองก็เป็นจุดเน้นที่เราลงไปให้ความสำคัญในเรื่องของการที่จะพัฒนาเรื่องขององค์ความรู้การที่เราจะส่งเสริมป้องกันเพื่อ ทำอย่างไรเพื่อที่จะสามารถให้ประชาชนสามารถที่จะคัดกรองตัวเองได้สามารถที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคมะเร็งได้นะครับหรือถ้ามีอาการผิดปกติสามารถที่จะมาที่โรงพยาบาลและสามารถที่จะทราบว่าช่องทางใดที่โรงพยาบาลเปิดแล้วสามารถที่เข้ามารับการดูแลจากโรงพยาบาลให้ได้รวดเร็วที่สุด
ต้องขอบคุณ กระทรวงสาธารณสุข ในยุคนี้ และยุคไหนๆที่ได้จัด หน่วยประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ หน่วย ให้สู่ศึกษาและให้ความรู้เรื่องด้านมะเร็งโดยเฉพาะเรื่องโรคมะเร็ง อันนี้ต้องยืนยันว่าศูนย์มะเร็งจังหวัดอุบลราชธานีมีความตั้งใจ ที่จะเข้ามา ทำให้พี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาล 80,000 ผู้คน 29.4 ตารางกิโลเมตรได้รับทราบข่าวสารเรื่องนี้ ถามว่าความจำเป็นมีไหมมีถามว่าประชาชนคนจังหวัดอุบลราชธานีป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากไหมก็มี อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างที่จะเทียบเท่ากับพื้นที่อื่น ดังนั้น ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการและทีมงาน ของศูนย์มะเร็งทุกท่านที่ได้ใช้เวลาอันมีค่าและเวลาอันมีเกียรติในเดือนสิงหานี้เป็นการรณรงค์เพื่อปลุกระดมให้พี่น้องประชาชนได้มีความเข้าใจในสุขภาพร่างกายของตัวเองโดยเฉพาะความจำเป็นเกี่ยวกับต่อมลูกหมากของผู้ชาย เหล่านี้ถือว่าเป็นการดีและทางเทศบาลนครอุบลภายใต้การดูแลของท่านนายกพิยาชัยสงคราม นะครับที่ท่านเป็นนายกเนี่ยเราก็มีกองทุนสปสช.ซึ่งได้ดูแลอยู่ก็ยินดีที่สนับสนุนจะเป็นเครือข่ายพันธมิตรกันเป็น friendship กันและทำ MOU ด้วยกันไปข้างหน้าแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับเชื่อว่าประชาชนสุขใจก็มีให้ความรู้และไปพูดต่อ ไม่ใช่มีความรู้แล้วก็เก็บไว้เป้าหมายของเราคือรู้เรื่องมะเร็งรู้เรื่องมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วก็ไปพูดต่อเตือนกันต่อ เตือนกันเพื่อป้องกันตัวเองและเพื่อการรักษาและเพื่อความยั่งยืนของชีวิตในอนาคตขอบคุณจริงๆครับ